ในขณะที่ประชากรเพิ่มขึ้น แต่ว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีอย่างจำกัดเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญเป็นระดับต้นๆอย่างแน่นอน การนำเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมการเกษตรใหม่ๆเข้ามาใช้ มันสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตของทางด้านพืชได้จริง ช่วยลดต้นทุนประหยัดเวลารวมถึงลดการใช้วัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย สยามคูโบต้าเรานะคะเราก็ได้มีการนำเอาองค์ความรู้รวมถึงประสบการณ์ด้านการเกษตรของเราต่อยอดในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเพาะปลูกทำให้เกษตรกรนำความรู้ตรงนี้รวมถึงเครื่องจักรมาพัฒนาเรื่องของการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะเพราะเราเชื่อว่าในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยก็จะสามารถช่วยให้การเกษตรเนี่ยมีการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนถ้าเรามองในเรื่องของภาคการเกษตรในไทยเนี่ยก็จะพบว่าในพื้นที่ที่ทำการเกษตรของประเทศไทยมีแค่ประมาณร้อยละยี่สิบหกเท่านั้นที่สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของระบบชลประทานได้นะรวมถึงเรื่องของปัญหาอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติพวกน้ำท่วมนะคะหรือว่าเรื่องของการระบาดของแมลงต่างๆแล้วอย่างเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยจริงๆแล้วก็มีผลกระทบต่อภาคการเกษตรเช่นกัน ทุกอย่างตรงนี้มันก็เป็นปัญหาแล้วก็เป็นความท้าทายในเรื่องของภาคการเกษตรเพื่อที่จะเอาชนะความท้าทายต่างๆเหล่านี้เราก็อยากที่จะทำฟาร์มต้นแบบขึ้นมานะคะเพื่อให้ทั้งเกษตรกรแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยได้เห็นว่าการที่เราสามารถนำเอาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมการเกษตรใหม่ๆมาช่วยในการทำการเพาะปลูกแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตของทางด้านพืชได้จริงช่วยลดต้นทุนประหยัดเวลารวมถึงลดการใช้วัตถุดิบต่างๆแล้วก็เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เราก็จะมีสามแนวทางด้วยกันนะคะในการที่จะพัฒนาเรื่องนี้นะอย่างแรกเราเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการพัฒนานวัตกรรมการเกษตรใหม่ๆคือเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของพืชต่างๆนะคะว่าแต่ละพืชเนี่ยมันมีการเพาะปลูกยังไงแล้วก็นำเข้ามาปรับว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยเราจะพัฒนายังไงนะคะเพื่อที่เกษตรกรที่ปลูกพืชต่างๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของการที่จะถ่ายทอดความรู้โน้ตฮาวต่างๆเหล่านี้นะคะให้กับเกษตรกรส่วนเรื่องที่สามเราอยากที่จะนำเรื่องทั้งหมดนะคะในของภาคการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำการเงินนะคะการลงทุนหรือว่าผลตอบแทนต่างๆเนี่ยให้เกษตรกรได้เห็นเช่นกันรวมถึงในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยนะเพราะว่าคือผลิตอย่างเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องมีตลาดด้วยต้องมีหนทางในการที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะก็จะเป็นทั้งสามแนวทางที่เรามองว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือน end to end ที่เราอยากจะให้เกษตรกรของเราค่ะ ในเรื่องของการมีระบบการทำงานที่ดีนะมีฐานข้อมูลทั้งในเรื่องของบัญชีและการเงินที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานดีด้วยรวมถึงเรื่องของข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความแม่นยำที่จะสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการดำเนินแผนธุรกิจได้ต่อไปครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราก็ต้องขอขอบคุณทาง IBM นะคะทาง เอ เอ็ม ไอ แล้วก็ทาง Computer Union ที่ได้ร่วมกันพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาให้กับสยามคูโบต้า การที่เรามีระบบดีๆเช่นนี้ขึ้นมาทำให้สยามคูโบต้าเนี่ยได้มีข้อมูลต่างๆที่จะเห็นมุมมองทั้งในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของธุรกิจซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์มากนำเอาข้อมูลนี้มาประยุกต์ใช้สามารถที่จะจะพัฒนาสิ่งต่างๆได้ตรงใจกับเกษตรกรมากขึ้นซึ่งเรามองว่าการทำงานลักษณะนี้ก็จะเป็นการทำงานที่สนับสนุนในเรื่องของแผนพัฒนาธุรกิจของเราต้องบอกว่าดีมากเลยนะคะน้องๆชอบมากเพราะว่าจากเดิมที่ใช้ระยะเวลาในการทำงานอย่างเช่นในการทำงบประมาณประจำปีปกติเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ตอนนี้ก็ใช้แค่ไม่ถึงวันนะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ในเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในขณะที่ประชากรเพิ่มขึ้นแต่ว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีอย่างจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญเป็นระดับต้นๆอย่างแน่นอนในเรื่องของการนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้การทำงานเองในเรื่องของภาคเกษตรเองเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆในการที่จะไปต่อยอดในภาคการเกษตรเพราะเราเชื่อว่าภาคการเกษตรเนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยนะคะรวมถึงทั่วโลกแล้วก็คูโบต้าเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะเป็น the most trusted brand นะคะสำหรับเกษตรกรไทยด้วยเช่นกันค่ะ